วันนี้ก็จะไปพักที่โรงแรม Yambay Hua Hin กันนะครับ อืม เริ่มตกแรงแล้ว วันนี้ก็ไม่นึกว่าฝนจะตกนะครับ ก็จะอยู่ห่างจาก ตัวเมืองหัวหินประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ จะอยู่ทางไปอำเภอปราณบุรี ตัวโรงแรมเขาก็จะตั้งอยู่ที่ตึก Milford Paradise นะครับ เป็นคอนโดเก่า จะอยู่ ชั้นบนๆเลยครับ ตัวโรงแรมมีทั้งหมดสองชั้นนะครับ โรงแรมก็จะอยู่ชั้นบนครับ จะอยู่ฝั่งขวา คือตึกนี้ตึกมันใหญ่มากครับ Milford Paradise เขาก็จะเป็นคอนโด แล้วก็มีห้องให้เช่าด้วย ที่นี่ทำหลายอย่างครับ แต่ว่าโรงแรมของเราจะอยู่ชั้นบน จำไม่ได้ชั้นไหน แต่มีสองชั้น ตัวโรงแรมก็ติดกับทะเลเลยนะครับ ที่นี่เหมาะกับมาพักผ่อนมากครับ สวยงาม ตึกแบบสไตล์แบบคอนโดมิเนียมรุ่นเก่านี่ผมชอบมากนะ มันดูอลังการซับซ้อนดี โรงแรมนี้ก็มีสระว่ายน้ำครับ ต้องลงมาข้างล่าง สระว่ายน้ำก็ สวยครับ กว้างขวางดี ตัวตึกนี่อยู่ติดกับชายหาดมากครับ นี้ข้างบนยิ่งกว่านี้ครับ โรงแรมหลักพัน วิวหลักล้านครับ ชั้นยี่สิบเก้า ดูวิวสิครับ สวยงาม ขอบคุณครับ ก็ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ ของผมเป็นห้อง standard นะครับผม เป็น studio suite ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็ถ้าเป็นห้องอื่นจะราคาสูงกว่านี้ครับ แต่ว่าที่ Yambay Hua Hin นี่เขาจะจะจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆครับผม ก็ผมเคยมาที่นี่ปีที่แล้วนะ ตอนนั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมติดใจก็เลยอยากมาใหม่ครับ ผมชอบที่นี่มาก แล้วดูวิวข้างนอกครับ มีอ่างอาบน้ำ มีเก้าอี้ แล้วก็วิวมหาสมุทร สวยงามมากๆครับ บรรยากาศข้างนอกครับ สวยจริงๆ วันนี้ก็อากาศดีครับ แดดไม่จ้าไป นี่ดูสิ บอกแล้วข้างบนสวยกว่า เห็นไหม มาดูคลื่นทะเลครับ ข้างล่างเราก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะครับ โรงแรมนี้มีชั้นสองชั้นครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตึกนี้มี สามสิบเอ็ด ชั้น ที่ผมชอบโรงแรมนี้ก็ ตึกเขาสูงดีครับ ผมชอบตึกสูงๆ ข้างในครับ เตียงขนาด ห้าฟุตนะครับ เป็นไซส์ควีน ทีวีก็จะมีอยู่ด้านข้างครับ เตียงก็นอนชมบรรยากาศทะเล วิวสวยงามครับ นี่ก็เป็นตู้เย็นนะครับผม น้ำดื่มฟรีสองขวดครับ สองขวดเป็นเนสเล่ น้ำดื่มฟรี รายการไหนที่เสียตังค์เขาก็จะมีในมินิบาร์เมนูครับ ราคาก็ตามที่เขาเขียนอันนี้ก็ส่วนห้องน้ำครับ ห้องน้ำเป็น shower มีผ้าม่าน เปิดปิดได้ครับ ได้บรรยากาศ เป็น shower น้ำร้อนเป็นแบบ boiler ครับ นี่ก็ซิงค์น้ำอยู่ตรงนี้ครับ ออกแบบได้สวยงาม ใครที่สนใจที่นี้ก็ลองเข้าไปดู Facebook ของทางโรงแรมได้ครับ เนี่ยครับ เผื่อเขามีโปรโมชั่นดีๆ หรือแบบห้องเขาจัดราคา ก็ลองเข้าไปดูครับผม Yambay Hua Hin ครับ มาดูข้างหน้าห้องกันบ้าง เป็นไงล่ะ สุดยอดไหม ตรงนี้ก็เป็นวิวภูเขา สวยงามมากๆ นะครับ ตะกี้ผมขึ้นลิฟต์มา ก็จะมาตรงนี้ เป็นทางเดินไปที่ห้อง เจอกับวิวอลังการครับ บนชั้นสูงๆ มีที่กั้นปลอดภัยแน่นอนครับ ทางเดินเขาถือว่าทำดีมากเลย รถผมจอดอยู่ตรงนู้น Bed test นะครับ test เตียง โอ้ นุ่มเลยทีเดียว เตียงนุ่ม ผ่านครับ ความสบายผ่าน หมอนก็นุ่ม ผมลองนอนดูสิ เขามีหมอนมาให้สี่ใบนะครับ อือหือ นุ่มครับ หลับสบายแน่นอน บางอันนอนก็จะเห็นมุมข้างนอกนะครับ สบายเลยแหละปกติผมไม่ค่อยแช่บาร์สักเท่าไหร่ครับ ผมไม่ค่อยชอบครับ แต่ว่าบรรยากาศมันได้ครับอันนี้จะไปหาอะไรกินที่ปราณบุรีหน่อยครับบ้านปิ่นแก้ว สวนริมน้ำอันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ มาแล้วอย่างแรกเลยปลากระพงทอดผัดขึ้นฉ่าย กุ้งแช่น้ำปลามาเป็น ช้อนครับ <laughs> ช้อนช็อต ตะกี้กินไปแล้วครับ อาหารรสชาติอร่อยมากร้านนี้ แนะนำเลยครับร้านนี้ ร้านอาหาร บ้านปิ่นเกล้า ริเวอร์ไซด์ครับ ถ้าแบบมาปราณบุรีลองมากินดูครับ อร่อย ราคาก็ไม่แพงครับ ตอนเช้าแดดแรงมากๆครับ